มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ มาพบกันในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้ ก็นำเหรียญ10 บาท ในรัชกาลที่ 10มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ด้านหน้าก็เขียนไว้ว่ามหาวชิราลงกรณ์นะคะ รัชกาลที่ 10ซึ่ง ชัดเจนนะคะเหรียญนี้ แต่เหรียญในรัชกาลที่ 10ตั้งแต่พ.ศ. 2561 2562และเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่นำมาให้รับชม ในปีพ.ศ. 2563ซึ่งถือว่า ในรัชกาลที่ 10และเป็นเหรียญ10นั้นพ.ศ. 2563หายากนะคะ หายากสุดในความรู้สึกของช่องเหรียญของรักของหวงนะคะไม่แน่ใจว่า หลายๆท่านอาจจะเก็บได้มากมาย แต่ว่าสำหรับเหรียญ พ.ศ. 2561 62ก็เก็บได้หลายๆเหรียญแต่เหรียญ พ.ศ. 2563เก็บได้น้อยที่สุดก็ถือว่าหายากที่สุด นะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดู ด้านหลังนะคะว่า สวยงามไหมนะคะ เหรียญที่ผลิตขึ้นและใช้ในท้องตลาดคือจับจ่ายใช้สอยในท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นพระเศียร กลับนะคะคือ ตรงกันข้ามนะคะระหว่าง พระเศียรกับสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 10นะคะรัชกาลที่ 10ก็บอกมาหลายครั้งเลยนะคะว่าตรงนี้เป็นเลข1กับเลข0เลขไทยนะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ไม่มีปลายแหลมชี้นะคะว่าปลายตูตูมาชี้นะคะ ก็เป็นเลข10อยู่ทุกคนคงจะมองเห็นนะคะนอกนั้นก็ตรงนี้ ที่เรื่องทองนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 10แล้วก็มีตัวเลขอยู่นะคะ ขอบก็เขียนไว้ว่าประเทศไทยพ.ศ. 2563 10 บาทไทย10 บาทอาราบิกนะคะก็ หาได้เหรียญหนึ่งนะคะก็ไปซื้อของแล้วแม่ค้าก็โตนให้ที่จริงเมื่อวานนะคะก็ยังไม่เจอที่นะคะเหรียญนี้ยังไม่มีที่ตัวเองที่2563วันนี้พลิกไปพลิกมาไปซื้อของไล่ร้านก็เจอดีใจนะคะเพราะว่าได้นำไม้ พี่น้อง ได้รับชมกันเลยนะคะไม่ต้องเต่าข้ามปอโซ่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าบอกไว้แล้วเมื่อวานว่าปอโซ่2563หายากก็หายากจริงพี่น้องเพราะว่าเหรียญปอโซ่อื่นมันมี หมากหลายๆเหรียญแต่เหรียญปอโซ่นี้ ถ้าว่าตานี้มาปล้นก็มีเหรียญตรงเหรียญเต่านี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะหาได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าขยันในการ พลิกดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยงามนะคะ เราก็เห็นชัดเจนประเทศไทย 2563 ราคา 10 บาท มีสัญลักษณ์ตรงกลางก็คือสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 พระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะคะ ก็พลิกอีกทีนะคะ ด้านหน้าเป็นพระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ มหาวชิราลงกรณนะคะ FC หลายๆ ท่านที่เข้ามารับชมก็คอมเมนต์มามั่งนะคะว่า ท่านมีเหรียญ พ.ศ. 2563 ซึ่งราคา 10 บาทนี่อยู่หลายเหรียญหรือไม่นะคะ ก็คอมเมนต์มาจะได้สนิทสนมพูดคุยกันฉันมิตรนะคะ ก็ให้ท่านคอมเมนต์มา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็หวังว่าหลายๆ ท่านคงจะช่วยกันสนับสนุนช่องเล็กๆ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บ พ.ศ. 2563 ให้ได้หลายๆ เหรียญ เพราะว่าเป็น พ.ศ. ที่หายากในช่วงรัชกาลที่ 10 นะคะ ก็หวังว่าหลายๆ ท่านคงจะทราบดีนะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาไปก่อน ขอขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องนี้ สวัสดีค่ะ